ผู้โดยสารท่าดเดินแบใช้บริเวณตะไบค่ะขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจาก่านอาจจะได้รับอันตรายไร้แรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้ยุดรับ่งผู้โดยสารที่สถานีสองปากพนสถานีโพธาราสถานีเจ็ดเส็จเป็นสถานีต่อไปตามหลักค่ะสถานีบ้านโป่ง การขับรถไปในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่สุดหมายการเดินทางโดยสมบภาพและบอกเป็นเสียงทีว่าในการเดินทางนั้นตอบบรรจารย์รถไฟมันมีโอกาสได้ให้บริการที่ดีขอขอบคุณค่ะ